สวัสดีค่ะ สบายดีเนาะ มื้อนี้กลับมาอยู่กับช่องของน้องตุ๊กตา มื้อนี้เนาะ น้องตุ๊กเองก็สิไปซื้อ ไปจองตั๋วเนาะ เพราะว่าน้องตุ๊กสิไปกรุงเทพมื้อนี้เป็นตอนเย็นตอนแลงนะคะ น้องตุ๊กจะขี่รถบัสรถทัวร์ไปเนาะ จะแบบเป็นรถเตียงนอนซี้นะ แต่บ่ฮู้ว่าสิอยู่ในราคาที่เท่าใดต่อคนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปถาม แล้วก็สิไปจองปี้ไว้ จองตั๋วไว้เนาะ แล้วกะมื้อนี้ก็สิมาโทรขอบอีแม่พร้อมเนาะว่ามื้อนี้สิออกเดินทางเนาะ ตอนเมื่อวานนี้ก็บอกแม่แล้วเนาะว่าสิออกเดินทางมื้อนี้ แต่บ่ได้บอกว่าเป็นเวลาใด เพราะว่าน้องตุ๊กเองกำลังคิดอยู่ แล้วตอนนี้ก็คือคิดออกแล้วเนาะ ว่าสิออกเดินทางตอนเย็นตอนแลงเนาะ แล้วก็สิ เดี๋ยวกลับมาจากการไปจองตั๋วมาแล้วก็สิโทรมาขอบแม่คูณ พ่อสมศักดิ์ อ้ายตา แล้วก็น้องไทเกอร์เนาะ แล้วก็สิมาบอกขอบย่าอ้วนนำเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องตุ๊กเองสิออกเดินทางไปกับเอื้อยแพรรี่นะคะ แล้วก็มาเบิ่งกันความรู้สึกของพ่อแม่แบบลูกสิไปกรุงเทพซี้นะ ซึ่งแม่ของตุ๊กเอง โดยส่วนตัวของแม่ของตุ๊กเองกับพ่อของตุ๊กเองก็คือ เพิ่นเป็นห่วงอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าไปก็คือตั้งใจเนาะ เวลาเฮ็ดหยังก็ขอให้ตั้งใจแล้วก็ประสบผลสำเร็จเนาะ แม่เพิ่นก็เวลาที่น้องตุ๊กไปถ่ายคลิปทางใด แม่ก็จะอวยพรให้เดินทางปลอดภัยซี้นะ แล้วถ้าจะถามว่าน้องตุ๊กจะอยู่กรุงเทพนานไหมนะ อันนี้ยังบ่ฮู้ ยังให้คำตอบบ่ได้ เพราะว่ายังบ่ทันได้ไปเห็นกรุงเทพเลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณสัก 11 โมงแล้วเนาะ เป็นเวลาเที่ยง 11 12 โมงแล้วเนาะ แล้วก็มื้อนี้ฟ้าก็แบบบดๆ หน่อยหนึ่ง แบบมันมืดๆ คล้ายๆ แบบคือสิฝนนะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนอยู่เนาะ แต่ว่าก็บ่ฝนหลายแฮง แต่ว่ามันก็มีลมประกอบอยู่นำเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวสิไปจองตั๋วกันเลยเนาะ ไป บ่ฮู้ว่าตั๋วสิอยู่ที่เท่าใดนะคะ กะทิ กะทิ ตาแต่อีต้นอีต้นเนาะ กะทิ โอ๊ย <laughs> ตาแพงเนาะ เปลือกตาเพิ่นๆ
สบายดีและสวัสดีตอนเที่ยงเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้น้องตุ๊กเองก็คือไปซื้อตั๋วมาแล้วเนาะ แต่คือตั๋วมันเต็ม รถเต็มนั่นแหละ แล้วก็เลยมื้อนี้บ่ได้ออกเดินทางไปซ้ำเนาะท่านผู้ชม ก็คือแต่ว่า เพราะว่ามื้อหนึ่งหั้นมีแบบแต่เที่ยวเดียวซี้นะ ไปกรุงเทพซี้นะ แล้วมันก็มีหม่องซื้อตั๋วอยู่สองหม่องเนาะ น้องตุ๊กไปถามหม่องแรกหั้นนะ ไปถามที่แรกหั้นนะ เพิ่น ตั๋วนั้นผู้ละ 600 กว่าเนาะ แต่ไปถามอีกหม่อง ผู้ละ ใผจมหาน้องตุ๊ก ใผเว้าอีหยังให้น้องตุ๊ก ผู้บ่าวจมหาได้นี่ ถ้าถามว่าตอนนี้น้องตุ๊กมีแฟนบ่ บ่เด้อ บ่ได้มี <laughs> แล้วกะสิบอกเนาะว่า เดี๋ยวมาต่อเลย เป็นหม่องที่ 2 ที่น้องตุ๊กไปถามหั้นคือผู้ละ 530 บาทเนาะ และคือหม่องแรกหั้นคือ 600 หม่องที่ 2 คือ 500 น้องตุ๊กก็เลยไปเลือกที่หม่องราคาถูกกว่า แต่ว่าสองหม่องนี้คือเต็มแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงเนาะ ตอน 4 โมงตัวเองจั่งสิได้ไปจองเนาะ จองมื้ออื่นไว้ซี้นะ แบบจองไว้ซี้นะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าคนมันเต็มไว เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้คนเดินทางไปกรุงเทพหลาย เพราะว่าแบบมื้อหนึ่งมีแต่เที่ยวเดียวซี้นะ แล้วกะเดี๋ยวตัวเองสิมาโทรบอกอีแม่เนาะ บอกอีแม่ว่า เออ แม่ มื้อนี้บ่ได้เดินทางไปละเด้อ แต่ว่าตอน 4 โมงเนาะสิไปจองเนาะ ว่าสิจองได้บ่ เดี๋ยวสิไปจองอีกครั้งเนาะ ก็คือที่ไปแบบบ่ได้ถ่ายหั้นก็ย้อนว่าแบบฟ้าวแน่เนาะ เพราะว่าตอนนั้นคือฟ้ามืดแฮง ฟ้ามืดครึ้มเลยนะคะ เพราะว่าฝนเตรียมที่จะตกเนาะ แล้วก็แต่ว่าพอมาฮอดเฮือนแล้วฟ้าแดด เป็นอีหยังแปลกๆ บ่ น้องตุ๊กออกจากเฮือนอันของย่าเพิ่นละแบบฟ้าแดด พอแบบ เอ้ย ฟ้ามืด พอเข้ามาบ้านแล้วก็แบบฟ้าแดดซี้นะ มันแปลกๆ ไปเลยเนาะ หรือแบบบ่อยากให้น้องตุ๊กออกบ้านบ่เนาะ แล้วกะมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายของการที่จะได้อยู่สว่างนี่เนาะ อยู่บ้านของย่า อยู่เฮือนของเอื้อยแพรรี่เนาะ แล้วก็ต่อไปก็สิได้แบบไปเจอกันที่กรุงเทพพู้นแหละเนาะ เป็นครั้งแรกที่จะได้ไป ตื่นเต้นอยู่เนาะ ไป เดี๋ยวโทรหาอีแม่ก่อนเนาะว่า สิโทรขอบแม่คูณเนาะว่า มื้อนี้บ่ได้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็สิตอน 4 โมงแลงจะไปจองตั๋วนะคะ จองไว้มื้ออื่นเนาะ เพราะว่าย้านเต็มอะ สิแบบบ่ได้ไปเสียเที่ยวล้าๆ เนาะ แต่ว่ากะมื้อนี้ก็ซักเครื่องไว้ละ <laughs> ซักเครื่องไว้ท่าอีกเนาะ คันมันเป็นรถเตียงนอนเนาะ อันที่ว่ารถจะไปหั้นก็ได้ มาโทรหาแม่คูณกันนะคะ <laughs> ไอ้เราก็นอนอยู่นะคะนี่ ฮัลโหล ฮัลโหล อีพ่อ อยู่สิเดินน่ะ
อยู่นานี่นะ
เออ เฮ็ดได้อยู่
ไปหยังอะ
มื้อนี้ว่า มื้อนี้เฮาไปจองตั๋ว แต่ว่าบ่ได้ไปซ้ำ มื้อนี้บ่ได้ไปซ้ำ น่าจะเป็นมื้ออื่นพู้นแหละ มื้อนี้รถเต็ม
Play by USB drive.
มื้อแลงจะสิได้ไปจอง มื้อนี้บ่ได้ไปซ้ำ กินข้าวแล้วบ่อีพ่อน่ะ
เออ แม่กำลังแต่งกินอยู่กับ
Play by USB drive.
เออ เอ็ดได้กิน
เฮ็ดซุปผักกินวะ
โอ้ย อยากกินเด้ อยากกินซุปผักเด้ คิดอยากเอาพ่อมื้อนี้น่ะ ป้า ซุปผักเอามาอ้างอีก อีแม่ อีกิ๊กว่าหั่นน่ะ
โอ้โห
สิเดี๋ยวพ่อถ่ายอาหารให้เบิ่งนี่ดู อุ้ย อย่ามาแบบนี้นะ กิ๊กตกใจ ปาด
โอ้ย บ่มีอันเด้อ
อีกิ๊กกันไปเด้ออยู่หั่น
เฮ้ย ก็มากินแกงหน่อเอ้ย
กิ๊กมากินแกงหน่อ บักเกอร์ตั๋ว
ซอปี
มากินแกงหน่อไร่นะบักเกอร์
มันบอกยังไปกินแต่แกงหน่อหั่นแหละบักเกอร์หั่นนะ
เอาโทรมาได้ป่ะ
ฮะ
เครื่องไฟ
เออ
<laughs> เออ แม่ มื้อนี้เฮามาโทรบอกเด้อแม่เด้อ มื้อนี้เฮาบอกว่า อัน มื้อนี้เฮาบ่ได้ไปกรุงเทพฯ มื้ออื่นพุ้นแหละ
มื้ออื่นพุ้นละจังไป
แม่น
บ่เป็น
อัน มื้อนี้เฮาไปซื้อตั๋วแล้วมันอาหาร ตั๋วมันเต็ม
เออ เอาปิ๊ก เอาซื้อแม่
<laughs> เอาอีแม่กินข้าวซะ อันนี้เฮาโทรบอกซื่อๆ
เออ
ให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาดีๆ เนี่ยแม่
อ้าว กำลังเฮ็ดกิน
เออ ขอโทษ บ๊ายบาย โทรบอกซื่อๆ
มึงเอาเสื้อไปนะ มา
จูบหน่อย
ตายแล้ว เขาตายแล้วบัดนี้ แล้วพ่อมึงกินป้ามัน
โอ้ ปวดหูเด้ อ่ะ ไปพากันนั่นกินข้าวกินน้ำซะ
อันนี้คืออีแม่เพิ่นกำลังกินข้าวกินน้ำ แล้วน้องกุ๊กกิ๊กก็มากินข้าวกินน้ำนำกันซี้นะ ก็ไปซี้แหละ ประมาณนี้แหละ ครอบครัวน้องตุ๊กกับครอบครัวน้องกุ๊กกิ๊กก็แบบกินข้าวกินน้ำนำกันประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเฮือนนี่อยู่ใกล้กัน แล้วก็ทุ่งไร่ทุ่งนาก็อยู่ใกล้กันเนาะ แล้วก็คือตอนนี้น้องตุ๊กเองก็คือฮ้อนแฮงนะคะ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแลงนะคะ ตอนแลงตอน 4 โมงเดี๋ยวน้องตุ๊กสิไปซื้อตั๋วนะคะ ว่าสิซื้อได้บ่ ขอสาธุขอให้จองได้ด้วยเถิด โอเค เดี๋ยวน้องตุ๊กเองขอตัวตัดคลิปอีหยังก่อนเนาะ แล้วก็ฮอด 4 โมงแลงแล้วก็สิพากันไปซื้อตั๋วอีกครั้ง ไปจองตั๋วเนาะ นี้นะคะ น้องตุ๊ก อันเป็นเวลาประมาณ 3-4 โมงอะเนาะ เดี๋ยวน้องตุ๊กเองสิไปซื้อ แล้วก็สิไปจองตั๋วเนาะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิจองตั๋วว่าสิเอาเที่ยวใด เที่ยวแลงหรือเที่ยวเช้าก็ยังบ่ฮู้เนาะ แต่ว่าที่แน่ๆ คือเป็นรถเตียงนอนเนาะ แล้วน้องตุ๊กเองก็สิไปจองเนาะ เดี๋ยวไปถ้าเบิ่งกันว่าน้องตุ๊กจะได้ไปเที่ยวใดเนาะ แล้วก็สิได้มาโทรบอกพ่อบอกแม่ บอกน้องไทเกอร์ บอกอ้ายตาลนำเนาะ แล้วก็สิได้บอกย่าอ้วนนำเนาะ แล้วก็สิได้เก็บของเตรียมเครื่องให้ถูก แล้วก็ให้ตรงกับเวลาเนาะ โอเค เดี๋ยวน้องตุ๊กขอตัวไปเบิ่งก่อนเนาะ แล้วก็สิถ่ายไปให้เบิ่งนำกันพร้อมๆ กันเลยเนาะ แล้วตัวเองก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกคนหลายๆ เนาะ ที่บ่กดข้ามโฆษณา แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กมาโดยตลอดเนาะ ตั้งแต่ตอนอยู่ฝั่งลาวเลยจนมาฮอดอยู่ฝั่งไทยเนาะ แล้วก็ถ้าเบิ่งว่าการไปกรุงเทพฯของน้องตุ๊กครั้งนี้ น้องตุ๊กจะไปเฮ็ดอีหยังแน่เนาะ จะไปหางานเฮ็ดบ่ หรือไปเฮ็ดเวียกอีหยังเนาะ เดี๋ยวไปฮอดกรุงเทพฯแล้วน้องตุ๊กจะมีคำตอบให้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ
คำตอบเอาไว้ที่กรุงเทพดีกว่านะคะแบบจะได้เซอร์ไพรส์พี่ FC ทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนมันมีทางเลือกที่แตกต่างกัน แล้วก็มันขึ้นอยู่กับว่า คนคนนั้นจะเลือกสิ่งใดแบบ ชีวิตของคนเฮาซึ่งแบบบ่มีไผมากำกับเองนอกจากว่าเฮาเป็นคนกำกับมันเองเนาะเฮ็ดดีก็ได้ดีเฮ็ดชั่วก็ได้ชั่วแบบอย่างที่พ่อแม่สอนหั่นแหละเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวไปกันเนาะเดี๋ยวสิแบบ บ่ได้จองตั๋วสิได้ฮู้ดีๆฮู้ชัดเจนว่าสิได้ไปเที่ยวไหนกันแท้เนาะไป โอ้สิได้เห็นกรุงเทพเลยเด้อนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ
ชอบก็ที่ จุบหน่อย
บ่เลื่อนให้ก็บ่ไป เขาบอกให้ขึ้นอยู่แล้วบริษัทน่ะ มื้อสิไปกำหนดไปแล้วรถใกล้สิมาหนูแล้วโทรหาไอ้อีไปอีว่า
ตอนนี้น้องตัวเองมากำลังมาจองตั๋วกำลังแบบให้เพิ่น เอาบัตรประจำตัวให้เพิ่นเนาะเพราะว่าการที่จะจองตั๋วแต่ละเทื่อเนาะอยู่ฝั่งไทยเพิ่นจะใช้บัตรประจำตัวแม่นบ่แต่ว่าอยู่ลาวบ่ได้ใช้เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นป้ายที่มองเพิ่นบอกเนาะชั้นหนึ่งเนาะน่าจะเป็นชั้นหนึ่งมั้งนี่เบอร์โทรเพิ่นให้เบอร์โทรแล้วก็จากกุจิกเนาะอันแล้วก็ไปกรุงเทพเนาะนี่ นี่เลย ต่อผู้ละ 533 บาทนะคะ ส่วนอีกม่องทองที่ตุ๊กไปถามทีแรกอะนะตั๋วอยู่ที่ ตั้ง 600 กว่านะคะน้องตัวเองก็ต้องเลือกมาที่ตรงที่ถูกอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคือตอนนี้ก็คือ <laughs> จนมาก <laughs> เออจนมากๆเลยนะคะนี่ จองตั๋วค่ะ เดี๋ยวถ้าจองตั๋วแล้วแล้วก็ซี่ไปโทรบอกพ่อบอกแม่อีกครั้งเนาะ ว่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนว่าตั๋วกำลังคิดอยู่ว่าสิไปจักโมงเนาะเดี๋ยวสิให้คำตอบแป๊บหนึ่งนะคะ สรุปแล้วนะคะท่านผู้ชมคือ การจองตั๋วในมื้อนี้นะคะ ก็คือที่ว่าจังไดมื้อนี้บ่ได้อะฮะนะคะบ่ได้เดินทางมื้ออื่น เพราะว่า มันคนเต็มอีกแล้ว น่าจะเป็นวันที่12เนาะ น่าจะเป็นวันที่ 12ถึงได้ไป เพราะว่ามื้อนี้น้องตุ๊กมาจองคือวันที่10ที่แรกว่าสิจองที่แรกว่าสิไปมื้อนี้แหละแต่ว่ารถก็เต็มแล้วก็ว่าสิจองไปมื้ออื่น แต่ว่ารถก็เต็มแล้วก็เลยว่า ต้องได้จองล่วงหน้าวันที่12พุ่นเนาะคนบ่เต็มก็เลยสิได้ไปเที่ยวพุ่นแหละเพราะว่าสิได้จองก่อนเพราะว่า มีเที่ยวเดียวสินะจากกุจิกไปเวียงจันทน์มีแต่แค่เที่ยวเดียวสินะแบบคนก็เลยมาจองหลายแล้วช่วงนี้คือคนไปกรุงเทพหลายๆนะแล้วตอนนี้ตัวเองก็คือสิไปกรุงเทพคือกันเนาะก็เลยต้องจองไว้ก่อนเนาะวันที่12จึงได้ไป ต้องได้รออีกแล้วนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะรอได้ค่ะ ดีกว่าบ่ได้ไปเนาะ ตอนนี้นะคะก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ได้ตั๋ว2ใบนะคะ ของเพื่อนเพลลี่อันหนึ่งนะคะ และนี่ก็เป็นของน้องตุ๊กนะคะ ตั๋วละ 533 บาทค่ะ ชื่อตุ๊กตาสีหราช ที่ประเทศไทยนะคะ คือต้องมีบัตรประจำตัวในการยืนยันนะคะ แต่ว่าตอนที่น้องตุ๊กจองตั๋วที่ลาวมันไม่ได้มีอย่างเดียวแต่ว่าตอนจองตั๋วรถไฟท่านมีค่ะ บ่แน่ใจว่าได้นั่งชั้นใดเนาะแต่ว่าจากตุจิกไปกรุงเทพเนาะ เดินทางวันที่ 12 นะคะ เวลา 19 โมง 20 นาทีก็คือ 1 ทุ่ม ไล่ไปซะ 1 ทุ่ม ถ้าเป็นภาษาลาวนี่ก็คือ 7 โมงนะคะ มาที่นั่งเลข 8 ค่ะ E ประมาณนี้ต้องรอวันที่ 12 เถอะนะคะ ไป อันนี้ก็คือที่เดินทางกลับมาเนาะอันนี้ก็มาจองตั๋วบ่ได้ไกลจากเหือนยาอ้วนเลยเนาะอันนี้เป็นร้าน ขายของชำเนาะ ก็เลยแบบเป็นที่จองตั๋วแล้วก็ ฮอดมื้อที่เพิ่นนัดแล้วก็คือมานั่งท่าอยู่นี่เนาะไปเดี๋ยวกลับเมืองเหือนกันเลยเนาะเดี๋ยวสิไปโทรบอกอีพ่ออีแม่กันเนาะไป ท่านผู้ชมค่ะตอนนี้น้องตัวเองก็ คือ กลับมาจากอาหารแล้วเนาะก็คือแวะซื้อของในตลาดนัดเนาะซึ่งมื้อนี้เป็นวันพุธเนี่ยบ่เนาะน้องตัวเองแวะซื้อของในตลาดนัดแล้วก็มาเฮ็ดกินเนาะซื้อ อาหารทะเล200นะคะทางปลาหมึกและก็ทางกุ้งเขาจะบอกว่าถูกแฮงแล้วก็ได้หลายแฮงเพื่อนบอกว่าถ้ากรุงเทพมันแห้งถูกอีกเพราะว่าอยู่ติดกับทะเลเลยนะคะอยู่ใกล้กับทะเลเนาะอันนี้ยายอ้วนเพิ่นเฮ็ด ผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะคะเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นหัวกุ้งที่แบบ หัวกุ้งเขากะ เอามากิน <laughs> ต้มนะคะเดี๋ยวให้เบิ่งตำ ยายอ้วนเพิ่นก็ถ่ายลงเฟซอยู่ค่ะนี่ เรียบร้อย เดี๋ยวหนูถ่ายต่อ เก็บผักคืนทีเนี้ย นี่ค่ะนี่เป็นตำที่น้องตุ๊กตำเองนะคะนี่ไปเดี๋ยวน้องตุ๊กสิมากินข้าวกันนะคะนะดูกินข้าวนำกันตอนนี้เป็นเวลาประมาณแลงๆนะคะนี่ แลงๆงามๆค่ะนี่แดดตะเวนตกก็กำลังตกแหละชีวิตภูละมั้งบ่เห็นภูด้วยล่ะ บ่เห็นภูเลยแถวนี้นะเห็นจะแบบเป็นทุ่งนาป่าไม้ไปเลยนะคะตะเวนจะตกทางพี่ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ นี่ เป็นธรรมชาติมากๆเลย วิดีโอนี้น้องเตงก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่าถ้า ตกลงสรุปแล้วก็คือวันที่ 12 ตอน 1 ทุ่ม 20 หรือว่าตอน 7 โมง 3 นาทีนะคะเป็นมื้อที่ต้องเดินทางไปที่ กรุงเทพเนาะเพราะว่า คือชื่อว่าจังไหนรถเตียงนอนนะคะแต่บ่ฮู้ว่าอยู่สั้นใดนะคะคือในนั้นเพิ่นก็บ่ได้บอกเลยนะคะ แล้วก็ซีซั่นใดก็สร้างเนาะขอให้ได้ขี่รถไปขอให้ถึงกรุงเทพนะคะเดี๋ยวถ้าเป็นจังไหนต่อก็ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อค่ะอุ้ย ใครที่มาเข้าชมคลิปนี้นะคะ ขอดอกไฟ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องตุ๊กในเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กมาโดยตลอดเดี๋ยววิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ เมืองโนนหินเลยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย